สวัสดีครับ แฟนช่องคนสร้างชีวิตสุผู้สุคนครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ให้พี่ให้น้องได้มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ ในช่วงของอายุจิ้งหรีดประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ คือในช่วงนี้นะครับจิ้งหรีดเฮาจะกินเก่งนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดในช่วงนี้นะครับเฮาจะเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ มีวิธีการแนวใดแน่ครับ เอาเดี๋ยวเฮาไปรับชมนำกันเลยครับผม ครับเฮามาเบิ่งกันครับพี่น้องจิ้งหรีดในช่วง 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ ประมาณ 16 17 มื้อนะครับ 2-3 อาทิตย์นะครับจิ้งหรีดเพิ่นก็จะเริ่มกินหลายแล้วครับพี่น้อง เฮาสามารถให้พวกอาหารเสริมนะครับ นอกจากหัวอาหารแล้วนะครับเฮาก็สามารถเอาพวกมันใบมันสำปะหลังนะครับ กล้วยนะต้นกล้วยนะครับ หรือว่าใบผงชูรสมาให้ก็ได้เด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นจะกินหลายแฮงนะพี่น้องนะช่วงนี้เพิ่นจะกินหลายแฮงเพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังเติบโต นะครับเพราะฉะนั้นน้ำกับอาหารห้ามขาดเด็ดขาดครับพี่น้องถ้าอยากให้จิ้งหรีดเฮาตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ตัวเสมอกันนะครับเฮาก็ต้องให้อาหารให้เพียงพอ นะครับสำหรับผมให้อาหารเฉพาะเช้ากับแลงนะครับพี่น้องเช้ากับแลงแต่ว่าผมให้อาหาร ให้มันเหลือไปถึงตอนแลงแหน่จักหน่อยหนึงหมายถึงว่าบ่ให้มันเบิดเลยนะครับ เวลาเพิ่นกินมันจะกินค่อนข้างหลายแฮงครับช่วงนี้จนกระทั่งไปถึงช่วงกักนี่อีกบ่อหนึ่งครับ อันนี้อีกบ่อหนึ่งอันนี้ผมเอาใบมันสำปะหลัง มาให้เพิ่น นะครับน้ำผมก็เอาไว้นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็คงจะต้องเปลี่ยนวิธีการให้น้ำใหม่สำหรับการให้น้ำให้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่าให้น้ำมันหลายเนาะเดี๋ยวน้ำจะล้นพอล้นถาดนะครับ มันก็จะไปลงไปใส่แผงไข่เฮา พอใส่แผงไข่แล้วจะเฮ็ดให้จิ้งหรีดไปกัดแผงไข่ นะแผงไข่จะขาดมันก็จะบ่สามารถใส่ได้หลายเทื่อนะครับ แผงไข่นี่ผมใส่อยู่ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ 3-4 ครั้ง 3-4 รอบบอกง่ายนะครับ เฮาก็หา พวกใบผัก อื่นๆมาสมมาเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก ให้หัวอาหารแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นใบมันครับกินอย่างคักเลยครับพี่น้องข้าวเดียว ผมเพิ่งให้นะครับ ผมเพิ่งให้ สำหรับชุดนี้ผมเลี้ยงอยู่2บ่อนะถ้าเป็นไปตามคาดนะครับด้วยขนาดปริมาณนี้นะครับพี่น้อง บ่น่าจะต่ำกว่า 20 กิโลต่อบ่อ บ่น่าจะต่ำกว่า 20 กิโลต่อบ่อก็พอดีนะครับช่วงปีใหม่พอดีครับ พวกพี่น้องเฮาลูกหลานนะครับนะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ได้กลับมาบ้านนะก็คงสิเป็นกับแกล้มของฝากของต้อนได้นะครับ สำหรับผู้ที่บ่มีเวลาที่จะ ดูแลเต็มที่นะครับ ในการอยากเฮ็ดอาชีพเสริม นะ การเลี้ยงจิ้งหรีด ก็เป็นอีกทางออกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง นะครับเพราะว่าจริงๆจิ้งหรีดคือเฮาดูแลเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงแลง ก็พอ นะครับสำคัญเลยนะพี่น้องอย่าให้ น้ำมันขาดนะเพราะจิ้งหรีดเฮาขาดน้ำบ่ได้ นะครับ ถ้าขาดน้ำแล้วมันก็จะตายหรือว่าใหญ่ บ่ส่ำกันนะครับอาหารก็เช่นกันครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องอาหารให้เพิ่นให้เพียงพอ เนาะให้เพียงพอ บ่อนี้ก็ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ครับนะค่อนข้างหนาแน่น นะบ่อนี้หนาแน่นอยู่นะครับเทียบกับอีกบ่อหนึ่งก็ ปริมาณก็ บ่ต่างกันหลายนะครับ ก็ถือว่าถ้าใหญ่ขนาดนี้นะครับโอ้รับรองพี่น้อง20กิโลกว่าบ่พลาดแท้แน่นอน นะครับบ่พลาดแท้แน่นอน นะครับนี่เป็นการเลี้ยงจิ้งหรีดในช่วงของ 2-3 อาทิตย์นะครับผมเอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องที่สนใจในการเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพเสริมนะครับได้ฮู้ได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางทีมงาน คนสร้างชีวิตในเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็คงจะอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะครับอีกประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ อีก2อาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกนะครับสำหรับมื้อนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนสุขสำบายดีกันครับสวัสดีครับ